สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับรายการ Sun Master ที วี กันอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาสอนสอนเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อน ขอรีวิวของก่อนนะฮะ ก็คือนี้นี่ ขอไอเฟลครับ อาจจะมาสอนทำนะฮะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะ บางคนนะก็จะเห็นตัวผมเนี่ยอันหนึ่งเอาของเก็บก่อน บางคนก็จะเห็นตัวผมแบบ ยังอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อยังอยู่แบบปกตินะ แต่วันนี้เราจะมาทำให้มันกลับหัวกันนะฮะ โอเคนะนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันกลับหัวยังไงนะ หนึ่ง สอง นี่ครับ มันกลับหัวดีๆอย่างนี้นี่เองนะฮะ เนี่ย แล้วมันเดินแบบ แอนิเมชันตรงเนี้ย ตรงขาเห็นไหมฮะ ตรงขาเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันแยกออกมา มันไม่เหมือนเป็นหัวฮะ คือแบบมันสุดยอดมากอะ มันไม่เหมือน skin อะ คือมันทำได้ใน Minecraft เลยนะฮะ ก็ผมจะไปสอนทำกันเลย ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรนะฮะ ก็นี่ครับ ปกตินะผมจะตั้งชื่อว่า ปกติผมจะตั้งชื่อว่า Master ที วี ใช่ไหม แต่เปลี่ยนชื่อของคุณครับว่า Dinner Bone เขียนอย่างนี้เลยนะ ตัวตัว D ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะฮะ พออย่างนี้เข้าไปในเกม อย่างนี้นะฮะ พอคุณเห็นอย่างนี้มันก็จะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็ ก็ให้แบบอย่างนี้นะ ปุ๊บ มันก็จะเห็นทันทีครับ คนอื่นที่เข้ามาจอยมันก็จะเห็นนะ นี่ ชื่อ Black Blood นะ มีโลหิต แต่ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนชื่อมาอย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ เป็น Dinner Bone Dinner None O B O N E Dinner Bone อย่างนี้นะ มันก็จะออกมาเป็น Dinner Bone อย่างนี้ ใส่สัตว์อะไรก็ได้นะ ไก่ แบะ นี่ ทุกอย่างก็จะกลับหัวไปหมดนะ ไม่อยากทำใส่ม้า ขี้เกียจทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่ ไก่ มันทำได้ทุกอย่างนะ โอเค ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ จะต้องโชว์ก่อน อันนึงเดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวโชว์ ก็ขอจบ โอ้ยไอ้นี่ก็บังจังไอ้นี่ด้วย ก็ โอ้ยแป๊บนึงพูดใหม่พูดใหม่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ หวังว่าจะไปทำกันนะ นะ นะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ